สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเหล่ง LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาพบกับที่ดินปากช่องนะคะ พิกัดตรงนี้นะคะจะอยู่ตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสวย ขนาดไม่ใหญ่มาก ขนาด2ไร่2งานนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนาะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ราคาไร่ละ 4 ล้านบาทนะคะ ราคานี้ค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะชำระกันคนละครึ่งเนาะ ที่ดินที่เหล่งยืนอยู่เนี่ยจะมีไฟฟ้ามีประปา แล้วก็เป็นที่ดินปรับถมแล้ว แล้วก็แวดล้อมไปด้วยรีสอร์ทพูลวิลล่าทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินของเรานะคะนี่ดูง่ายๆ เป็นที่ดินที่ clearing ไว้แล้วนะคะ นี่ clearing ก่อนหน้านี้นะคะเขา ให้ เช่าปลูกมันสำปะหลังไว้นะคะ เพราะว่าที่ดินจะได้ไม่รกเนาะ ตรงเนี้ยหน้ากว้างของที่ดินเราเนี่ย 65 เมตรนะคะ แนวยาวหรือแนวลึกนะคะ ความยาวจะมีด้วยกัน2ด้านนะคะ เพราะว่ารูปแปลงของเรานะคะ จะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ความยาวฝั่งหนึ่งนะคะ ยาว 83 เมตรนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง 70 เมตรนะ แล้วก็ตัวที่ดินนะคะ หันหน้าทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณนะคะ โดยประมาณ 400 เมตรเลย แล้วก็ตัวไฟฟ้านะคะ หน้าแปลงมีไฟฟ้าผ่านนะคะ ประปามีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ถนนนะคะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์เนาะ แล้วก็ที่เห็นสิ่งก่อสร้างไว้นะคะ อันนี้จะเป็นพูลวิลล่านะคะ ชื่อว่า ดิโอโซนพูลวิลล่าเขาใหญ่นะคะ ด้านนี้ ส่วนเขาใหญ่นะคะ จะอยู่ฝั่งด้านทิศใต้นะคะ ด้านนี้จะเป็นเขาใหญ่ แล้วก็ถนนลาดยางนะคะ เข้ามาประมาณสัก 200 เมตร ก็ถึงที่ดินของเรานะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้าลูกค้าอยากมาชมที่ดินนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับโครงการ The Forest 2 นะคะ เข้ามาเป็น The Forest 2 ก็คือตรงนี้นะคะ จะมีแต่พูลวิลล่าบ้านพักตากอากาศนะคะ ที่เขานิยมทำเนาะ ถ้าดูจากภาพมุมสูงเนี่ย สิ่งปลูกสร้างเยอะมาก แวดล้อมไปด้วยที่ดินของเรานะคะ แล้วก็ที่กำลังจะสร้างใหม่ก็อีกเยอะเลยเนาะ ตรงนี้นะคะ เผื่อใครนะคะอยากทำธุรกิจเนาะเพราะที่ดินมันค่อนข้างมีมูลค่านะคะเผื่อใครมีกำลังอยากทำธุรกิจที่ดินแปลงนี้ก็ตอบโจทย์หรือใครนะคะอยากปลูกบ้านพักตากอากาศนะคะ อยากได้อากาศที่เป็นเมืองที่มีแต่โอโซนนะคะก็ สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะคะ นี่จะเป็นที่ดินของเราเนาะ ถนนหน้าแปลงของเราตอนนี้เป็นถนนลูกรังนะคะด้านลูกรังอยู่ ถนนค่อนข้างกว้างเลยนะคะ กว้างอยู่ประมาณ 7-8 เมตรได้เนาะตัวถนนนะคะ ตำบลนะคะตรงนี้ตำบลโป่งตาลองเนาะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เราจะอยู่ติดกับดิโอโซนพูลวิลล่านะคะนี่เราจะอยู่ติดกับดิโอโซนพูลวิลล่าห่างกันประมาณสัก100 เมตรเองนะคะแล้วก็เดอะฟอเรสต์นะคะเดอะฟอเรสต์2ประมาณสัก200 เมตรเนาะอยู่หน้าปากซอยนะคะ หรือพิกัดจากวัดสระน้ำใสนะคะประมาณ2 กิโลนะคะอบต.โป่งตาลองเนาะประมาณ9 กิโลสภ.หมูสีนะคะประมาณ13 กิโลถนนธนรัตน์นะคะประมาณ14 กิโลนะคะธนรัตน์ที่ว่าการอำเภอปากช่องนะคะประมาณ30 กิโลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ160 โลนะคะ ขนาดที่ดินคือ2 ไร่ 2 งานนะคะ2 ไร่ 2 งานถ้า ยกแปลงก็คือ10 ล้านเนาะ ไร่ละ4 ล้านบาทนะ แถวนี้ที่ดินราคาค่อนข้างสูงเนาะ ส่วนถ้าเป็นคนดั้งเดิมเป็นชาวบ้านก็จะปลูก พืชไร่นะคะเป็นมันเป็นอะไรไปนะคะนี่ก็จะปลูกไปส่วนด้านหลังเราทั้งหมดตั้งแต่นี้ไปทั้งหมดเลยนะคะหรือไป survey ดูเนี่ยก็จะมีแต่บ้านพักตากอากาศกับพูลวิลล่านะคะ ถ้าเป็นคนต่างที่นะคะคนกรุงเทพนะคะมาอยู่ก็จะนิยมทำพูลวิลล่านะคะ ตรงนี้โฉนดครุฑแดงนะ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จเนาะ วันนี้เรามาไกลนิดนึงเนาะเรามาถึงปากช่องเลยนะคะ เพราะว่า ลูกค้านะคะฝากขายไว้แล้วเหล่งก็ว่า ที่ดินมันค่อนข้างสวยแล้วก็แปลงไม่ใหญ่มากนะคะก็ประมาณ2 ไร่ 2 งานเนี่ยก็เหมาะเผื่อลูกค้าที่อยากได้พื้นที่โซนนี้ก็อยากให้ลูกค้าได้มีที่ดินแปลงสวยๆเอาไว้ครอบครองนะคะ อันนี้ก็จะมีแนวลวดหนามไว้นะคะนี่รอบข้างก็จะมีแนวลวดหนามไว้เนาะ ตอนนี้ดูง่ายเพราะว่ามันเคลียร์ริ่งไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ขนาดเป็นช่วงบ่ายนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยเนาะ ภาพมุมสูงก็จะสวยหน่อย แต่ว่าช่วงนี้ ทุกจังหวัดเลยนะคะ มันจะมีหมอกมานะคะ มันจะทำให้การถ่ายภาพมุมสูงนะคะ จะเห็นภูเขาไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะว่าสภาวะอากาศช่วงนี้บ้านเราไม่ค่อยดีเลยเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินนะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากลูกค้านะคะ ฟังที่เหล่งพูดไม่ทัน สามารถสแกน QR code ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะ เหล่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ